ประมาณเนี้ย
อ่าได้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 ครับ น่ะ
อันนี้สุกแล้วเราจะได้เอาให้ไง
อ๋อครับครับครับได้ครับได้ละตามนั้น
แล้วไอ้3 โล 100ที่ครับ
เออเออเอาหามๆก็ได้ กะว่าสักวันพรุ่งนี้กินอะไรประมาณเนี้ย เออ โอ้ฝนตกเนาะ อ๋ออันนี้ก็มีโล50นี่ก็มี
ใช่จ้ะ
อ๋อมีหลายไซส์มีหลายนี่เลย
ใช่ตามขนาดลูกหรือจะเปลี่ยนใจ
อ๋อเป็นเบอร์ปลาเอานั่นแหละอันนั้นไม่เปลี่ยนหรอกครับซื้อฝากเขา อันนี้ก็อันนี้โล50อ๋ออันนี้3 โล 100อ๋ออ๋อมีเป็นเบอร์ เออไอเราก็งง น้อยหน่ามันก็ทำไมขายคนละอย่าง <laughs> ทั้งหมดเป็นได้วะโอเคเลือกแล้ว โอเคครับ เลือกไปเรื่อยๆโหน้อยหน่าออกเยอะเลยเนาะอุ้ยขวางเขาปะเนี่ยไม่ขวางมั้งไปได้ไหม
ขวางค่ะ
ขวางเห็นรถเขาลงมา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฝนจะตก ฝนจะตกบ่อยเขาใจเย็นถูกไหมเนี่ย <laughs> เอ้า แกเคยมีผู้ช่วยคนหนึ่งไม่ใช่หรือสมบูรณ์สมบูรณ์อ่ะ ใช่ไหมเออผมนึกออก
วันนั้นก็จำได้เหียก็มาซื้อไอ้3 โล 100แหละเหียจะเอาโลเดียวอะ
<laughs> เออเพิ่งนึกออก
ใช่ไหม
เออ
ที่มากับพี่อีกคนนึง
เออใช่ใช่ใช่วันนี้เห็นไอ้นี่ไอ้หนุ่มนี่ไงก็เลยอ้าวเฮ้ยมัน
สุรร้านหรือเปล่า
คนละร้านหรือเปล่าวะไอ้นั่นออกสมบูรณ์สมบูรณ์อย่างเงี้ยที่ผมทักคนผิดอ่ะ
ร้านเดียวกัน อ๋อไอ้สมบูรณ์สมบูรณ์อ่ะมันวันนี้เพื่อนมันแต่งงานงานเพื่อนมัน
อืม อ๋อโอ้ยคงจะเป็นปันนี้เป็นน้ำท่วมตาแต่ท่วมจอแล้วหรืออิจฉาเขา
น่าจะอย่างนั้นไหม
<laughs> งานแต่งที่ใด <laughs> เป็นได้แค่แขกรับเชิญเหรอ <laughs> เออ โอ้บรรยากาศดีแล้ววันนี้เนาะ ตกยังเนี่ยแถวบ้านผมตกก็เนี่ยผมผ่านมา เหรอ ผ่านมาแถวบ้านตกแล้วอ่ะ แต่ก็มีบางช่วงก็ไม่ตกนะ บางช่วงก็ตกบางช่วงก็ไม่ตก เป็นช่วงๆไปในนี่ไป โอ้มาได้มาซื้อนานจนจำแทบไม่ได้แหละดอ
จำได้ยังจำได้อยู่เลยเนี่ย
จำได้หรือแค้น
ไม่เดี๋ยวมาที่ไรก็จะซื้อไอเนี่ยผิด
เออ
มัน3 โลก็จะเอาโลเดียวอย่างเงี้ย100
<laughs> ต้องสั่ง
ตารวยตาย
ต้องสั่งเป็นกระสอบ <laughs> ต้องสั่งเป็นกระสอบอ่ะเนาะถึงจะถูกอ่ะเนาะ
สั่งไม่สอบใช่
บางทีเราก็สั่งโลนึง <laughs> โลนึงมันจริงๆมันไม่ได้ดีกว่า <laughs> เราต้องดูป้ายด้วยมีหลายราคาหลายแลเนาะ
ตามขนาดลูกอ่ะ
<laughs> ได้ไหม อ๋อ เห็นแล้วก็น่ากินนะเป็นบางฤดูอะเนาะ
ใช่
จะหมดแล้วมั้งเนี่ย
อ่าเริ่มเยอะ
อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีจ้า